สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะ ทำงาน วันหยุดยาวเนี่ยทำงานได้สองวัน สองวันก็ถึงเสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดหยุดอีกสองวัน เริ่มมาอีกทีก็วันจันทร์ ทำวันจันทร์ไปถึงวันศุกร์ ก็จะ มีวันแม่ใช่ไหมก็ได้หยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกครั้งหนึ่งอีกสามวันก็ได้หยุดอีก ก็อย่างนี้ครับทำงาน เป็นลูกจ้างเขาเนาะ ยังไงก็ต้องสู้ๆทำงานเกี่ยวกับ support ไอ ที ทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ก็ ซ่อมแซม Windows แก้ไขซอฟต์แวร์ของคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนสามภาษา ในเมืองพัทยาเป็นโรงเรียนเอกชน งาน มันคอมพิวเตอร์นี่มันเยอะมากฮะเด็กมีใช้มีหัดกันตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งสองสาม จนยันถึงมหกมหกแล้วก็ยังมีปวชคอมพิวเตอร์เยอะมาก จอทีวีที่สอนที่ใช้ ให้เด็กสอนเด็กนี่ก็เยอะนะครับก็ต้องมีการซ่อมแซมซึ่งการใช้งานมันก็หลากหลายก็มีเสียมีพังก็ต้องซ่อมต้องแก้ไขให้เด็กๆนะครับได้เรียนกัน ครับผมครับสวัสดี